กิจกรรมการจำลองลาดตระเวนใต้แสงจันทร์มาวางกลยุทธ์การต่อสู้วางหมากลงไปในกระดาน ต่อสู้แต่ละรอบเก็บคะแนนสงครามกันแลกรับ 420 Primogem ทำยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับนี่เลยครับ การจำลองลาดตระเวนใต้แสงจันทร์ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 14 วันนะครับ แล้วก็จะต้องมีแรงผจญภัยเกิน 20 ถึงจะทำได้ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะมี quest เริ่มต้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปยัง quest จากตัวของหน้ากิจกรรมได้เลยครับ ก็จะนำพาเพื่อนๆเนี่ยมาที่Nodkraiครับ เราสามารถกด teleport ไปได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลย Richman Shop ครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกัน ในเนื้อเรื่องตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะมาเจอกับตัวของแม่ค้าใจดีเอสเลอร์ครับ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังเล่นเกมสงครามอยู่เลยครับผม ซึ่งเกมสงครามเวอร์ชันนี้เราเนี่ยเข้ามาพอดีครับ จังหวะที่เขากำลังเล่นกันอยู่ เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเกมสงครามเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับปรุงมาแล้วด้วยนะ มันมีวิธีเล่นที่หลากหลายมากขึ้น มีผู้นำแนวหน้า มีธงที่สมบัติที่แตกต่างกัน จะรู้สึกเหมือนเวลาเล่นเจ้าเกมกระดานนี้เนี่ยจะเหมือนแบบผู้บัญชาการกองทัพจริง ๆ เลย แต่ตอนที่เขาเนี่ยกำลังเสนอขายลูกค้าอยู่ครับ ก็โดนคนคนนี้มาขัดจังหวะการขายซะได้ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวของคุณเอดเลอร์เนี่ยเขาทำเกมกระดานนี้อย่างถูกกฎหมาย ก็เลยต้องยอมเล่นด้วยกันสักตาครับ เพื่อยืนยันว่ามันไม่ใช่อาวุธทางการทหารนะฟาตุยคนนี้ครับวิสวาลาเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ได้ไว้ใจแม่ค้าคนนี้เนาะก็เลยจะต้องมานั่งเล่นเกมครับว่าเกมกระดานนี้ไม่เป็นภัยคุกคาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้คุ้มกันใจดีครับและเกมของเขาเนี่ยยังไม่จบตาด้วย ซึ่งวิสวาลาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในช่วงพักร้อนครับตอนนี้เขาไม่ได้มาตีกับเราแน่นอนไม่ต้องกังวลอะไรเขาเลยครับแต่2คนนี้ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยดูเหมือนจะตีกันอยู่นะบรรยากาศตอนนี้ดูตึงเครียดมากเลยสำหรับทั้งสองคนครับเขาบอกว่าอยากจะประลองฝีมือกันสักหน่อยทั้งสองคน มาลองดูสินค้าใหม่ของคุณเอ็ดเลอร์ครับว่าจะเป็นยังไงกันครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องในช่วงเริ่มต้นนะครับผมก็จะตัดเข้าสู่หน้ากิจกรรมแบบนี้นะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเขาก็จะมีคะแนนสงครามตรงนี้เนาะซึ่งในวันที่ 4 ของกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมนี้ปลดลงไปเรื่อยๆเนาะวันที่ 4 เลยทีเดียวจะปลดขีดจำกัดของค่าคะแนนตรงนี้อีก 2,000 นะครับโดยกิจกรรมในวันแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเริ่มเกมสงครามตรงนี้ได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วเขาจะเป็นการสุ่มไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นเนาะระหว่างเกมสงครามนะครับนักเดินทางเนี่ยจะต้องสุ่มหน่วยต่อสู้นะก็คือเราจะมีตัวของหน่วยต่อสู้อยู่ 4 ตัวแบบนี้ครับเหมือนจัดทีมตีกันแต่ว่าเป็นทีม monster เท่านั้นเองครับและจะต้องสู้กันถึง 10 รอบด้วยกัน โดยแต่ละรอบเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แตกต่างกันครับและเมื่อเกมสงครามในแต่ละครั้ง นักเดินทางหรือว่าเราสามารถเลือกสุ่มผู้นำแนวหน้าได้ 1 ตัวจาก 4 ตัวครับตัวนั้นเนี่ยจะเก่งกว่าตัวอื่นๆใน 4 ตัวที่เราเลือกมานะก็จะเป็นการมอบ buff ให้ครับเป็นกลยุทธ์เพิ่มเติมแถมยังมีการสุ่มรับ buff เพิ่มเติมพวกหน่วยต่อสู้ธงขบวนรบหรือกลยุทธ์ต่อสู้ครับและยังสามารถ refresh ตัวละครได้ตามจำนวนครั้งที่เขากำหนดมาด้วยครับ ก่อนอื่นเลยครับผมเราก็จะมีแบบเหมือนเป็นตัวละครเริ่มต้นมา4ตัวแบบนี้ครับให้เราเลือกเลยว่าเราจะเลือกคนไหนอะไรแบบนี้เนาะอย่างของผมเนี่ยอ๋อผมคิดถึงจังเลยเจ้าน้องหมาจากอินาซุมะนะครับผมขอเลือกเป็นตัวนี้ละกันเนาะเป็นแบบผู้นำหลักของเราแล้วแล้วก็น้องหมาจะนำใครดีต้องมีแบบแก๊งธนูเข้ามาอยู่เกี่ยวข้องครับมีปืนยิงจากกองหลังด้วยแล้วก็เราขาดกองหน้านะเดี๋ยวเราส่งตัวของจักรกลไปด้วยนะครับอีกหนึ่งเราก็เหมือนเลือกตัวละครไปให้หลากหลายนะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยทั้งสองฝ่ายจะสามารถส่งขบวนรบพร้อมกันได้ฝ่ายละ1แถวนะครับแล้วก็เริ่มตีกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นครับผมหากการต่อสู้เนี่ยดำเนินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเนาะแล้วยังไม่ทราบผลแพ้ชนะก็จะนับจากตัวละครที่เหลืออยู่อย่างนั้นครับและนี่คือทีมของศัตรูครับและนี่คือทีมของเราครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้คลิกเพื่อลากหน่วยต่อสู้เข้ามาครับผมเราก็ลากเขาลงไปวางเลยครับรอบที่1เราจะส่งใครไปบ้างนี่ผมส่งแบบบอสของเราลงไปเลยครับแล้วก็ส่งหน่วยธนูตามไปรอบที่2ผมส่ง2รอบเลยอย่างนี้ได้ไหมเรียกว่ารอบที่1กับ2เนี่ยผมจะต้องชนะเลยครับผมมาเริ่มสงครามกันเลยครับ รอบที่1ไปแล้ว รอบที่1เนี่ยชนะใสๆเลยนะครับผมหลังจากรอบที่1ตายเรียบร้อยก็จะเข้าสู่เวฟที่2นะครับพวกแบบตัวละครที่รอดมาจากเวฟที่1เนี่ยก็สามารถสู้ต่อในเวฟถัดมาได้นะครับ เราก็ทำการตีไปแบบนี้ครับก็เป็นอันชนะในรอบแรกเรียบร้อยครับผมเราจะสู้กันแบบนี้ถึง10รอบด้วยกันนะมาเล่นเกมสงครามรอบต่อไปกันต่อเลยครับ มาเจอคนอื่นแล้วครับทุกคนเขาก็แนะนำครับว่าแต่ละตัวละครที่เราเลือกเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะอย่างเช่นเป็นระยะประชิด monster ที่บินได้หรือว่าการตีระยะไกลแบบนี้ครับเราก็ต้องเอาอาศัยเรื่องพวกนี้มาช่วยในการต่อสู้ได้นะครับรวมไปถึงพวกนี้เลยครับคือการต้านทานธาตุการอากาศอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะต้องเลือกตัวละครของเราเนี่ยให้แบบตอบรับกับตัวของศัตรูด้วยแบบนั้นครับรอบที่2หรือว่า6นะครับผมในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะสามารถสุ่มรับธงขบวนรบได้1ครั้งครับก็เป็นเหมือน buff เพิ่มเติมซึ่งจะเสริมในรอบที่4กับ8นะครับของนักเดินทางอย่างอันนี้เมื่อกี้ผมมีแบบพวก monster แบบระยะไกลเยอะนะครับผมขอเพิ่ม monster ระยะไกลเพิ่มเลเวลเขาไปสักหน่อยแล้วก็ขอเติมกองหลังที่เป็นฝั่งแบบนักธนูเพิ่มเติมครับผมเพราะว่าเราเน้นระยะไกลเนาะเป็นนักธนูไฟแบบนี้ครับแล้วก็ขอน้องฟังใจบินบินไปด้วยสักหนึ่งครับไฮโดซีซินไปอีกสักหนึ่งครับผมให้ดูหลากหลายมากขึ้นอย่างรอบนี้นะครับเราก็จะเริ่มใส่ตัวของธงขบวนรบได้เนาะธงขบวนรบเนี่ยก็จะเป็น buff เพิ่มเติมเนาะอย่างผมเนี่ยเอาธงขบวนรบที่เกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีระยะไกลมาถ้าเราคลิกที่ตัวของธงขบวนรบนะครับจะรู้ว่าพวกระยะไกลเลเวลของพวกหน่วยระยะไกลเราอยากจะมา up พวกนี้กันนะครับผมก็เลยใส่เอาไว้แบบนี้แต่ว่าผมจะเปิดสนามด้วยระยะใกล้ไปก่อนนะเสร็จแล้วมาใส่ตัวละครอื่นๆลงไปกันครับในรอบถัดๆมาถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มสงครามกันได้เลยครับ อุ๊ยอุ๊ยน้อง คาปิบาร่าโหดมากๆนะครับเป็นแบบบอสฝั่งเขาครับ ฝั่งธนูของเรานะครับเตรียมสอยท่าอากาศยานของเขาแล้วครับผมเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าชนะในรอบที่2ครับเราก็เล่นต่อไปแบบนี้เรื่อยๆครับทุกคน และเราสามารถผสมตัวที่ซ้ำกันได้เพื่ออัพดาวได้ด้วยครับและพวก monster เนี่ยก็จะมีอยู่3ระดับด้วยสีขาวสีฟ้าสีเหลืองๆแบบนี้สีทองแบบนี้ครับก็จะเป็นระดับตัวของ monster ที่เก่งขึ้นครับแต่เขาเนี่ยจะไม่ปรากฏตั้งแต่รอบแรกๆเนาะเดี๋ยวรอบหลังๆเนี่ยก็จะค่อยๆออกมาครับ มากลับมาเลือกกลยุทธ์กันต่อครับผม อันนี้เพื่อนๆสามารถแบบเลือกกันแบบเร็วๆได้เลยนะเรามีแบบตัวละครไหนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยพยายามเลือกซ้ำๆกันครับเราจะได้แบบเรื่องของการ buff เพิ่มเติมเข้าไปด้วยเนาะ นี่ แบบเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นดาวก็จะเพิ่มขึ้นครับ
Let's move. Have a load of this. Have a load of this. Let's move. Have a load of this. Let's move. Have a load of this.
ผมก็จะเล่นวนไปแบบนี้เป็นรอบไปเรื่อยๆนะทุกคน คราวนี้เริ่มมีตัวของ monster ที่เป็นแบบว่าสีฟ้าออกมาแล้วนะครับเลือกเอาไว้นะ ในรอบถัดมาครับเขาเริ่มแนะนำเรื่องของการเปลี่ยนคืนหน่วยหรือว่าตัวของตัวละครไหนที่เราไม่อยากได้ครับเราสามารถเอามาเปลี่ยนคืนได้ด้วยเราอาจจะต้องดูทีมกันเราก่อนนะว่าเรามีทีมพร้อมหรือยังถ้าทีมเราแบบพร้อมเล่นแล้วนะหรือตัวที่เป็นแบบดาวเดียวที่เราไม่อยากจะใช้แล้วแบบนี้ครับเราก็สามารถเอาออกได้นะหรือจะเรียกว่าการขายทิ้งก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมไม่อยากได้ตัวนี้แล้วผมก็แบบยืนยันการเปลี่ยนคืนไปแบบนั้นครับก็จะได้เหมือนเป็นแต้มสนับสนุนถ้าเกิดว่าเปลี่ยนคืนครบ3ตัวนะครับผมอ่ะลองเลยก็ได้ครับ เราก็จะสามารถเลือกแบบตัวใหม่มาได้1ตัวแบบนี้ครับ3แลก1ครับเริ่มสงครามกันต่อครับผม
This was well done. Let's move. Have a load of this. Roasted fry. Let's move.
Have a load of this! Have a load of this! <laughs> Let's move! Have a load of this!
อะรอบนี้ผมแพ้เข้าแล้วครับผม เวลาเราแพ้เนี่ยก็จะเสียพลังต่อสู้เนาะซึ่งเรามีหัวใจอยู่ 4 ดวงครับ ก็จะเสียไป 1 ดวงแบบนั้นครับ เราก็ยังเล่นต่อไปได้ครับ
You're not going anywhere.
Use of force authorized.
Fall behind
Bloom as the flowers in Gurabad! The eternal oasis at long last.
Use of force authorized.
Let's move. You're open. Have a load of this.
The eternal oasis at long last.
Keep it real. I wasn't done.
The eternal oasis at long last.
What a waste of time! Run while you still can! There's nowhere to hide!
Use of force authorized.
Did it take too long?
เรียบร้อยครับ ผมก็จบไปเรียบร้อย 10 รอบด้วยกันแพ้ไป 3 ครับ ซึ่งเกมนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเล่นไปเถอะทุกคนแพ้ชนะยังไงเนี่ยมันก็ได้แต้มอยู่ดี ถ้าเล่นครบ 10 รอบแล้วเนี่ยแล้วเรามีแบบชนะ 7 รอบนะครับ ก็จะมีแบบเหมือนให้เราเนี่ยเล่นต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะแพ้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนตัวในทีมแบบนี้เพิ่มเติมได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มไปเลยครับทุกคน
Use of force authorized.
หลังจากที่เราเนี่ยชนะต่อเนื่องแล้วก็แบบมาแพ้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะสำหรับเกมท้าทายนะครับผมซึ่งคะแนนโดยรวมเนี่ยเล่นรอบเดียวเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าใช้เวลานานมากๆ ผมอยากบอกเพื่อนๆว่าเล่นๆไปเถอะอันเนี้ยเอาให้มันได้ 2,000 คะแนนน่ะจะแพ้จะอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับรอเขาปลดล็อกมาทีเดียวก็ได้เสร็จแล้วเรากดออกจากการท้าทายไปเลยครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยกลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งนะครับแล้วก็ไปดูที่ preview รางวัล ซึ่งในวันแรกเนี่ยเขาจะปลดมาอยู่ที่ 2,000 คะแนนเนาะแล้วอีก 4 วันถัดไปเนี่ยถึงจะปลด 2,000 คะแนนครับผมอยากบอกทุกคนว่าให้ทุกคนเนี่ยรอตอนที่เขาปลด 4 วันก็ได้นะเราค่อยเล่นทีเดียวครับแล้วก็จะใช้เวลาในการเล่นเนี่ยประมาณสัก 2 รอบด้วยกันครับสำหรับกิจกรรมนี้แม้ว่ามันจะนานนิดนึง แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเล่นแค่ 2 รอบเท่านั้น เราก็จะสามารถปลดทั้งหมดของกิจกรรมได้แล้วครับอย่างวันแรกเนี่ยก็ได้รับเพชรไปเรียบร้อย 200 Primogem ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะรับอีก 200 เนาะใน 4 วันถัดไปครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแบบคะแนนเพิ่มเติมจากตรงนี้ครับ ที่ใช้ตัวละครตัวนั้นตัวนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นใบอัพตัวละครทั้งนั้นเลยครับผม สามารถมาเก็บเพิ่มเติมได้เลย ที่เหลือเนี่ยก็ให้เป็นวันถัดไปนะ แล้วมันก็จะมาแบบทำภารกิจรางวัลเกมสงครามตรงนี้จนครบครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมนี้เรียบร้อยนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แบบใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพื่อนๆก็สแปร์เวลากันดีๆนะ ก่อนจากการขอขอบคุณ 168,783 Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้องอีลูก้าเนี่ยต้องไปวางแผนรบต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.